สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีกัน ชาวราศีกันนะคะ ทวินเฟลมความรักแบบดวงไฟคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะ มีอยู่3สถานะนะ คบกันแบบไหน แยกจากกันไปนะคะ อัปเกรดหรือยัง แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาไหม นะ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับมาแล้วเป็นยังไงนะคะ เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังวันที่นะคะ อยู่ใต้ description นะคะ สามารถดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยและตะวันตกนะคะ ราศีและลัคนาดูได้เลยนะจ๊ะ มาดูสิ ราศีกัน ตอนที่คุณเจอคนนี้ทวินเฟลมของคุณ คนที่คุณคิดว่าเป็นทวินเฟลมของคุณเนี่ยนะคะ แบบว่าไม่เคยลืมกันเลย รักคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นยังไง 9เหรียญ 6ดาบ <coughs> 1ไม้ อ่ะ ชาวราศีกัน มีพลังงานใครคนหนึ่งคนใดนะคะ ที่เขาหรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะโสด อาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ โสดเป็นม่ายนะคะ หรือโสดมานาน นะ หรือรักความโสด อยากอยู่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียว มี energy คือแบบผิดหวังเรื่องความรักเสียใจกับใครมาหนักมากอะค่ะ อาจจะมีวัยที่แตกต่างแล้วก็ได้ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า ในที่ทำงานอะ ไปรู้สึกดีกันในที่ทำงาน แต่เขาคนนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ทำไมคะ มันไม่สามารถ คอมมิตเมนต์ได้อะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ปกปิดบัง ปกปิดซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้ ทำนองนี้นะคะ การให้ที่ได้รับไม่เท่าเทียมกันนะคะ การให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ The Moon นะคะ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ อาจจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะ ไม่เปิดเผยสถานะนะคะ ไม่เปิดเผยกลัวคนที่ทำงานรู้นะคะ มีข้อขีดจำกัดเช่นลูกน้องหัวหน้าอะไรเงี้ย อายุเยอะอายุน้อยอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ในสถานที่ทำงานเดียวกัน ผู้ชายอายุน้อย ผู้หญิงอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นระดับหัวหน้าอะไรเงี้ย ไม่สามารถบอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั่นแหละนะคะ นะ มันเป็น energy คล้ายๆแบบนั้น มาขอดู6ดาบหน่อยสิ อะไรคือ6ดาบนะ คือมันเหมือนว่า คุณเจอคนคนนี้นะราศีกันย์คุณรู้สึกเหมือนคุ้นเคยมันเหมือนมีแรงดึงดูดมันมีรู้สึกเป็นพลังงานที่รู้สึก รักอ่ะ นะคะมันมีแรงดึงดูดนะคะรักคนคนนี้นะคะมีข้อจำกัดอะไรหลายอย่างคุณก็รักก็หาทางออกไม่เจอหรอกในความสัมพันธ์นะคะไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าคบหาดูใจหรือว่าบอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องปิดบังในความสัมพันธ์ปิดบังนะคะขอดู The Moon ขอดู The Moon หน่อยนะอะไรที่มันมีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตอนเจอกันนะมาดูซิ ความรักมันเหมือนตัวเลือกทางเลือกอะแล้วก็มันมีความเศร้าเสียใจคือมันเหมือนว่า เดี๋ยวนะราศีกันย์เป็นคนที่รู้เองหรือเปล่าว่าเอ้ยความรักครั้งนี้คือเหมือนเขาเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นแล้วก็คบใครหลายคนอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ ดูอายุน้อยกว่าแล้วก็มันเหมือนว่าถ้าคบไปรักไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเหมือนเศร้ามันแบบ ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสถานการณ์ รักไปช้ำไปรักไปเศร้าไปรักไปปกปิดไปซ่อนเร้นไปอะไรทำนองนี้นะคะนะ อ่ะมาดูซิจ้าราศีกันนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แยกจากกันไปแล้วนะทวินเฟลมคุณหายไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะเป็นยังไง จับได้นะคะว่าเขาไปหาคนอื่นนะคะ ว่าเขาไปคุยกับคนอื่น คุณก็เลยเดินออกมานะคะ เกี่ยวกับที่ทำงานเหมือนกันนั่นแหละนะคะ อาจจะนะคะเดินทางไปทำงานที่อื่นโยกย้ายมันเหมือนว่าคุณทำงานที่เดียวกันแล้วคุณเจอกันแล้วคนคนนี้ก็ออกงานไปนะคะไปทำงานที่อื่น เขาก็ไปมีความรักที่ใหม่แล้วคุณก็รู้นะคะแล้วคุณก็เลยต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์จริงๆก็นั่งรอเขานั่นแหละนั่งรอเขาว่าเมื่อไรมึงจะกลับมาวะไม่กลับมาจ้ะนะคะ เนาะรอให้เขาติดต่อสื่อสารมานานแล้วรู้อีกทีหนึ่งนู่นนะคะ รู้อีกทีหนึ่งอ้าวโป๊แตกจ้าไปเห็นทางโซเชียลทาง Facebook ว่าเขาไปเที่ยวกับใครไปถ่ายรูปกับใครอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยคุณไปเห็นไปรับรู้ความจริงนะคะคุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าโอเคฉันจะไม่รอแล้วล่ะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเขาหายไปนะคะอาจจะไปแบบ รับราชการที่อื่นเดินทางไปที่อื่นอะไรก็แล้วแต่นะคะไปทำงานที่อื่นเข้ากรมกองที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าใครรับราชการก็เหมือนว่าเขาย้ายจากคุณไปคงจะไกลคงจะไม่ได้ติดต่อมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็คิดวุ่นวายสับสนเป็นห่วงอะไรแบบนี้นะคะ มีปัญหามากมายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นระยะทางอายุนะคะ หลายอย่างที่มันเหมือนแบบไม่ได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ยังเรียนรู้นิสัยใจคอกันไม่มากพอ แล้วก็มันมีปัญหาวุ่นวาย อาจจะเป็นทางบ้านเขาทางบ้านคุณเพื่อนญาติพ่อแม่พี่น้องเรื่องงาน อะไรอย่างเงี้ยวัยวุฒิคุณวุฒิที่แตกต่างก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ ในตอนที่แยกจากนะคะ เหมือนว่า คือมันเหมือนมีปัญหาทุกประตูเลยอ่ะ มันไปยากอ่ะนะคะ ถ้าไม่ได้รักกันไปจริงๆอ่ะฟันฝ่าอุปสรรคไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องเดินออกมานะคะ ตัวคุณราศีกันนะ ทีนี้มาดูซิว่า นะ คนที่ตอนนี้คุณสมมติว่าคนเก่าของคุณอ่ะทวินเฟลมคุณกลับมาแล้วเนี่ยนะ ไปยังไงต่ออ่ะ มาดูซิความสัมพันธ์อยู่ในระดับไหน มันก็ยังเหมือนเดิมนะ มีการติดต่อสื่อสาร แต่คุณน่ะต้องการให้เขา action มากกว่านี้ และคุณก็คิดว่าชาวราศีกันย์คิดว่า เดี๋ยวเขาก็จะเป็นอีกเหมือนเดิมไหมอ่ะ เป็นแบบ ไม่ยอมชัดเจน ไม่ยอมชัดเจน ไม่ยอม action ในสิ่ง ยังไงอ่ะ ไม่ยอม action ให้มันมากกว่านี้ เหมือนสิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะนะคะ เขาช้าน่ะ คนคนนี้นะคะ ใจคุณน่ะอยากให้เขาแบบว่า action แบบว่า ชัดเจน จริงจังนะคะ ลงทุนอะไรกับความรักความสัมพันธ์บ้าง เปิดเผย พาไปพบพ่อแม่หรือไปบอกคนอื่นว่าฉันเป็นแฟนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เปล่าค่ะ ดู กลับมาก็ติดต่อสื่อสารคุยแล้วก็แค่ดูๆนะคะ หรือบางคนเจ็ดเหรียญเนี่ยนะคะ เราบางทีมันไม่อยากจะตีว่าอิทธิพลคือ มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่เขาทำไมคะเจ็ดเหรียญเนี่ยแบบอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบวัตถุธาตุเงินทองหรืออะไรด้วยหรือเปล่านะคะ ในผลประโยชน์อะไรก็ดูพิจารณาดีๆนะคะ ว่าที่กลับมาเพราะอะไรนะคะ ยิ่งถ้ามีพลังงานที่ความรักที่มันเป็นวัยที่ต่างกันนะ ดูดีๆด้วยนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เขาทำไม่เหมือนกันนะคะสี่เหรียญก็คือเหมือน เขาเรียกว่า คนที่ทำไมคะ เริ่มไม่มีตังค์ไง เริ่มเงินน้อย ติดต่อสื่อสารมาเพราะเงินหรือเปล่านะคะ คือหมอไม่ได้พูดทุกกรณีนะคะ ว่าใครที่ติดต่อสื่อสารมา คือเขาจะเห็นแก่เงินของคุณ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตัวคุณราศีกันเองนะคะ ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ตอบคำถามใจตัวคุณเอง คุณรู้ดีสุดนะคะ เพราะหมอไม่ได้รู้ในพลังงาน energy เราดูราศีกันคือภาพรวมนะคะ ทวินเฟลมเนาะ นะคะ ถ้าเกิดเขาทักมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน เขาไม่เคยเอาเงินฉันไปเลย เขาไม่เคยโทรมาว่าไม่มีเงินโอนเงินให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยนะคะ ก็แสดงว่าเขาก็ยังไม่ action อะไรในขณะแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ แบบว่า เหมือนเดิมอ่ะ คือแบบคบแบบลับๆยังไงก็ขอดูๆก่อน ไม่รีบร้อน ไม่รีบแบบตัดสินใจแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่ดูๆอ่ะ คุยแล้วก็ดูๆอะไรอย่างเงี้ย ดูๆรอๆก่อนอะไรสไตล์เนี้ยนะ นะคะ <coughs> เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คนที่รอ <coughs> สมมุติว่าคนเนี้ย <coughs> ทวินเฟลมคุณยังไม่กลับมานะดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม <coughs> กำลังชั่งใจหรือกำลังจะตัดสินใจอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะไม่แน่ใจในความรู้สึกเขาไม่แน่ใจในความรู้สึกราศีกันและราศีกันก็ไม่แน่ใจในความรู้สึกของเขาเพราะว่า มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้อง รู้สึกเหมือนห่างไกลรอคอยชั่งใจตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกระบวนการตัดสินใจที่ว่า จะทำอย่างไรดีมีความห่างอะต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้นะคะอาจจะมีอิทธิพลเกี่ยวกับในความสัมพันธ์ที่ในอดีตมันเหมือนแบบมันขับเคลื่อนไปยากอะยังก็เข็นครกขึ้นภูเขาเลยความสัมพันธ์ของคุณอะ มันเหมือนห่างก็ห่างอายุอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรมีความแตกต่างมันเหมือนคนไม่สนับสนุนด้วยอะ สังคมรอบข้างผู้คนอะไรแบบเนี้ยไม่สนับสนุนให้คุณรักกันเลยอันเนี้ย ผ่านยากเลยอะถ้าคุณไม่ได้รักกันจริงๆนะโอ้ฟันฝ่าอุปสรรคไม่ไหวอะจริงเลยบอกเลยอันนี้คือต้องจับมือกันแบบอย่างเหนียวแน่นเลยนะถึงจะได้มาครองรักกันอะเพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นไพ่เห็นไหมคะเนี่ยสองเนี่ย สองอะไรสองไม้คือเขาคิดว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาดีวะอยู่ในระหว่างทางเลือกตัวเลือกทางเลือกทางแยกนะคะซ้ายขวาหน้าหลังอะไรแบบเนี้ย บางทีเขาไม่แน่ใจในตัวคุณว่ายังรอเขาไหม เขาก็ไม่แน่ใจตัวเขาเองอีกว่าตกลงกูรักคนคนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะไม่แน่ใจในตัวตนของตนเองที่ผ่านมามันเหมือนเคยแยกจากกันมาคือมันเหนื่อยอะในความสัมพันธ์อะจากที่ดูนะนะมันเหนื่อยกลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมคือเหมือนแบบ อาจจะไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือมีอะไรที่ลับลวงพรางหรือถ้ากลับมามันก็มันไปไม่ได้อะมันเหมือนแบบ มันเหมือนรู้ว่าต้องเก็บไว้อะคือเราไม่สามารถบอกผู้คนหรอผู้คนภายนอกอย่างเงี้ยว่า ฉันมีแฟนคือคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันมีข้อจำกัดอะไรที่เยอะมากอะแบบ ดูท่าทางแบบ ถ้าเขารักคุณจริงๆหรือคุณรักเขาเนี่ยคือต้องเก็บไว้แบบ ไปมาหาสู่อะไรแบบเนี้ยแต่ ไม่สามารถไปอยู่กับบ้านเขาบ้านคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันคล้ายๆแบบนั้นเลยอ่ะมันแสดงว่ามันมีข้อแสดงว่ามันมีข้อจำกัดทางสังคมมากๆนะจากที่หมอรู้สึก energy นะคือแบบมีความต่างอ่ะ นะคะ ไม่รู้ว่ามันมีข้อกฎหมายหรือว่าใครมีเจ้าของหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะต้องดูดีๆด้วยนะ นะคะเนี่ย แบบมันมีข้อจำกัดหรือคนที่บ้านเขาไม่ชอบหรือมันมีคนในครอบครัวเขาก็ได้ที่ไม่ชอบอะแบบพ่อแม่เขาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างหลายอย่างอย่างเงี้ยคือ สมมติอย่างเช่นหมอยกตัวอย่างเช่น คือผู้หญิงอายุมากกว่าผู้หญิงรวยผู้ชายไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยพ่อแม่ผู้หญิงไม่ให้เอาอยู่แล้วถูกไหมคะอย่างเงี้ยก็ได้หรือพ่อแม่ผู้ชายคิดว่าจะไปเอาทำไมผู้หญิงคนนี้อายุมากกว่าด้วยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติมีความเป็นม่ายหรือมีลูกแล้วหรือเคยแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยอายุมากกว่าเยอะๆอย่างเงี้ยพ่อแม่ผู้ชายก็ไม่ให้ผู้ชายเอาอยู่แล้วอย่างเงี้ยแบบคือแบบขัดขวางอะแต่หมายถึงว่าคุณกับคนของคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะนึกออกไหมหรือเรื่องอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นคือหมอกำลังอธิบายยกตัวอย่าง case study เฉยๆนะคะนึกออกไหมมันเป็นเรื่องแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยมันยากอะไรวะมันยากจังอย่างเงี้ยขนาดสองคนเนี้ยก็ยังแบบ ยังไม่สามัคคีหรือยังไม่ว่าจะไปกันได้รอดไหมขนาดอุปสรรคมาเต็มเพบอะอย่างเงี้ยมันคล้ายๆแบบนั้นอะ จนแบบ กูจะแก้ทางไหนก่อนดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แค่สองคนว่าจะรักกันแล้วค่อยๆดูกันไปในอนาคต คือมั่นใจในหัวใจสองคนว่าจะต่อสู้เพื่อให้ได้มาครองรักกันเนี่ยแม่งก็โคตรยากแล้วอะไอ้นี่โหอุปสรรคข้างนอกเพียบนะคะ อุปสรรคเยอะมากมายอะ จริงวัตถุธาตุเงินทองนะคะถ้าคุณคบกันคุณต้องคบแบบ The Fool อะบอกเลยไม่ได้คอมมิตเมนต์หรอกจริงคนเนี้ยถ้ากลับมาคบหรือคุยนะคะอยู่ในความสัมพันธ์อิสระ นะไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบ ได้แต่งงานอะไม่ได้กลับมาแต่งจริง หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบตัวเราเองก็ได้ที่แบบตัดสินใจไม่เอาไม่รอแบบเอาคนอื่นที่ดูดีหรือเหมาะสมกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะเรียนรู้คือมันเหมือนเราต้องเรียนรู้กันไปตลอดอะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบไม่ค่อยรู้ใจกันยังไม่ได้ปรับตัวปรับใจหรือเรียนรู้กันมากด้วยอะไรด้วยความห่างความต่างมีอะไรที่เป็นอุปสรรค เยอะสุดเลยอะเนี่ย รอแบบค้างตึงเลยเนี่ยแฮงแมนเนี่ย ถ้ารอก็รอนานๆแบบรักใครก็ไม่ได้ก็รอคนคนนี้อยู่นั่นแหละ จนราศีกันไปตื่นรู้ไปเลยอะเนี่ยอดทนรอคอยยาวนานมากเนี่ย ตื่นรู้กันเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคู่คุณอะ รักใครไม่ได้จริงเลยราศีกันไม่รู้คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คือแบบใครมาฉันก็รักใครไม่ได้อะพอรักคนนี้ไปแล้วไม่รู้สิแบบเหมือนใจคุณจิตวิญญาณคุณเฝ้ารอคนนี้แบบอดทนรอคอยมานานมากบางคนนี่แม่งหลายสิบปีเลยนะเป็น10 ปีอะ รอคนคนนี้นานมากอะแบบว่ามีใครเข้ามาแบบ เข้ามาแบบ ปลีกย่อยเบี้ยใบ้รายทางอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจไง เราก็ไม่ชอบเราไม่ชอบอะไรเงี้ยอดทนรอคนคนนี้บางครั้งนะคุณตอนนี้คุณรู้สึกแล้วว่าคุณพร้อมที่จะอยู่คนเดียวแล้วคุณก็รู้แล้วคุณก็กลับมารักตัวเองแล้วแหละใช่ไหมคะแต่ทีนี้มันแบบ ลึกๆอ่ะลึกๆในจิตใต้สำนึกคุณคุณรอจริง เพราะไพ่แฮงแมนเนี่ยกับอันนี้คือยังไงมันก็รอ เนี่ยสเต็งเนี่ยแบบอดทนมากอดทนแบบทำไมฉันจะต้องรอวะฉันก็ไม่เชื่อใจตัวเองเนี่ยบางทีคุณก็รู้สึกเบื่อตัวเองแบบนี้ว่าทำไมจะต้องไปรู้สึกกับคนคนนี้ทำไมเนี่ยมันทำไมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเห็นไหมมันรู้คำตอบอยู่แล้วไงแต่ก็ไม่เข้าใจจิตวิญญาณตัวเองว่าฉันอะไรทำไมมาคนเนี้ยบ้าจริงฉันอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกแบบเนี้ยเลยนะแบบรักคนเนี้ยเนี่ยนะคะแบบ ประหนึ่งว่า คือชาตินี้ถ้าฉันไม่ได้ได้กับถ้าฉันไม่ได้ครองรักกับแก ฉันจะไม่เอาใครเลยอย่างเงี้ยต้องเขียนแบบนี้เลยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะที่แบบว่า keyword มันอ่ะ keyword ราศีกันย์อะ keyword มันอ่ะ แบบ ไม่ได้ได้คนนี้ฉันก็ไม่เอาอ่ะจริงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่รู้มันลึกมากๆเลยของคุณอ่ะ คุณก็แบบอยู่ตรงนี้เพื่อเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยให้เข้าใจ นั่นแหละเหมือนว่าเรียนรู้ชีวิตตนเองให้เข้าใจในมุมมองว่าโอเคนะบทเรียนนี้มันมาสอนให้ฉันได้รู้ว่าฉันได้รักใครสักคนหนึ่งรู้จักรักเป็นอาจจะไม่ได้ครอบครองไม่ได้หวังผลประโยชน์ให้เขามาดูแลแต่ฉันนึกถึงเขาฉันก็ มีแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้หรือต่อสู้อุปสรรคโลกใบนี้แต่ฉันไม่ได้อยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ย มันไปทำนองเนี้ยนะ โอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้า <laughs> ค่อยมาเช็คกันใหม่นะจ๊ะราศีกันนะคะขอให้มีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะให้หมอแจนด้วยขอบคุณมากๆที่มาชมคลิปขอบคุณสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์ ID มาได้นะจะได้เป็นคำตอบของตัวคุณอันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะไม่สามารถจะเอาไปวิเคราะห์หรือตัดสินใจได้การกระทำใดก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณการกระทำของคุณเองใช้วิจารณญาณของคุณเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ